หวัดดีเพื่อนๆ Socialcam นะคะ วันนี้เราก็ มาเดินงานที่ศูนย์สิริกิติ์ชื่อว่า เอ่อ งานสหพัฒน์เนาะมาดูกันว่าวันนี้จะมาเปิดถุงนี่ถุงแป๊บหนึ่ง นี่ ถุงใบนี้ดูว่า มีอะไรบ้างได้อะไรมาบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะเป็นกระเป๋า ฮาว เดี๋ยวให้ดูทรง นี่ใบทรงเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย แบบนี้แต่เขาจะมีตำหนิคือแบบ นี่ให้ดูตำหนิ คือใบนี้ซื้อมาเจ็ดร้อยบาทจะราคาพันกว่าบาทเนี่ยค่ะจะเป็นตำหนิของเขา อย่างเงี้ยค่ะ นิดๆหน่อยๆ ซึ่งเราไม่ได้ซีเรียสนะคะ เพราะว่าซิปทุกอย่างโอเคหมด เดี๋ยวให้ดูด้านใน ค่ะ ด้านในก็จะมีกระเป๋าใบเล็กเนาะ เป็นกระเป๋าเศษเงินใส่กุญแจใส่อะไรก็ ว่าไป นะคะ ข้างในเป็นผ้าเนื้อนุ่ม ดีเวอร์ แล้วก็มีซิปอีกชั้นหนึ่ง ข้างในกระเป๋ากว้างพอสมควรเลย กว้างมากเลยแหละ ไม่พอสมควรกว้างอยู่ชอบเพราะมันชอบกระเป๋าแบบกว้างๆนะคะ โอเค ต่อไปเป็นเครื่องสำอางแล้ว มาที่ถุงแรกนะจ๊ะเป็น เอ็ม ที ไอ ซึ่งในงานอ่ะมันมีหลายอย่าง มี เค เอ็ม เอ อะไรอย่างงี้ด้วยแต่แบบดูไม่ค่อยลดเท่าไหร่ แต่ก็ลดเยอะอยู่นะ อันนี้อย่างแรกใช้ดีมาก อ้าวกลับหัว เป็น ปัดแก้มนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อยบาทมั้งแป๊บนึงนะคะ จากจาก จากเท่าไหร่นะ อันนี้สามร้อยบาทจากราคา อันนี้ป้ายเขา อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบห้าหรือสามร้อยบาท นะคะ ก็คืออันนี้สามร้อยอันนี้เขาคีย์ผิด นะ อันนี้ เป็นบาชอน เหมือนว่าพี่ลูกปัดจะใช้อันนี้มั้งสวยมาก ต่อมา ต่อมาเป็นแป้งนะคะ ของเขาอันนี้เหลืออยู่ร้อยยี่สิบ คอลเลกชันเดียวกัน ตลับจะไม่ค่อยสวย แต่ว่าแป้งดีมาก นะคะ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งของเขานะคะ ต่อมาก็เป็น ลิปกลอส อันนี้ของ เอ็ม ที ไอ เหมือนกัน เอ็ม ที ไอ อันนี้ ห้าสิบบาทจากร้อยเก้าสิบห้าบาท ซื้อมาห้าสิบบาทก็คือ อันนี้ นะคะ แกะให้ดู เป็นแบบนี้นะ ก็สวยดีอะนะจ๊ะต่อไป เป็นลิปสติกหนึ่งแถมหนึ่ง อันละแปดสิบเจ็ดบาทนะคะ อันละ อันละร้อยกว่าบาทนี่แหละ แต่คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท แต่คือหนึ่งแถมหนึ่งก็จะเป็นอันนี้แบบนี้นะคะ อันเล็กๆ แต่ก็ยาวอยู่นะ นี่สุดละ อืม สีสวย สีสวยชอบ นะคะ ซื้อมาสองอัน เฮ้ย แป๊บนึงนะ ไม่ได้ซูมให้ดูนี่ซื้อมาสองอัน แล้วเขาก็แถมโทนเนอร์ก็คือล้างหน้าให้อันหนึ่ง คืนนี้แถมให้ของ เอ็ม ที ไอ ล้างหน้า เป็นโทนเนอร์ เอ็ม ที ไอ นะคะ แถมมา สรุปแล้วถุงแรก เอ็ม ที ไอ ก็จบไป โอเค ต่อมานะคะ ออกแนวเป็นแบบ บี เอส ซี กับ อาร์ตี้ อะไรอย่างนี้นะ แป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นใบเสร็จนะ เรียงตามอันแรกเลยนะ เป็นแป้ง อาร์ตี้ สองร้อยห้าสิบ คืออันนี้ใช้ดีมาก ใช้มา อันนี้อันที่สองแล้ว อันเก่าเบอร์ อันเก่าเบอร์สอง เดี๋ยวหยิบให้ดู แป๊บนึงนะ ดูสภาพ ต่างกันมาก อันนี้อันเก่านะคะ เป็นเบอร์สอง ส่วนอันใหม่เป็นเบอร์หนึ่ง เพราะมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้น่าจะได้ใช้เบอร์หนึ่งได้แล้วแหละ ต่อมา สี่สิบบาททั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ ก็จะเป็น blush on แป๊บนึง ค่ะ นี่ก็เป็น blush on ทั้ง ห้า อัน แพ็กเกจเขาก็จะเป็นอันตลับเล็กๆ เท่านี้นะ อันนี้แพ็กเกจเขา ตลับเท่า เทียบไงดีอะ เทียบยังไงดีเนาะ เอาฝ่ามือแล้วกันเนาะ อ่ะ อันเล็กจริงๆ อ่ะ นะคะ มีทั้งหมด ห้าสี นะคะ ซื้อมา ห้าสี อันละ สี่สิบบาท ของ บี เอส ซี เอามาซี อุ๊ย เล็บไปโดนอ่ะ ลอยเลย ซึ่งสีอาจจะแบบดูคล้ายๆกันนะ แต่ว่าความจริงมันไม่คล้าย ถ้าเราแต่งหน้าธรรมชาติอันเนี้ย บางสีมันจะแบบปัดแบบพอมีเงาอย่างเงี้ย พอเบาๆ โอเค ต่อมา ต่อมาเป็นลิปพาเลตนะคะ ของ บี เอส ซี ร้อยเดียว อันนี้ไม่ได้เรียงตามใบเสร็จ อันนี้เอามาก่อน โอเค ก็จะมีอันข้างบนจะเป็นลิปสติก พวกนี้ หก อัน แล้วก็ข้างล่างเขาบอกเป็น gloss นะคะ คุ้มเวอร์ นะ ดูกระจกกระจกเขาก็คุ้มแล้วนะ ดู เลิศนะจะบอก อ่ะร้อยเดียว บี เอส ซี เหมือนกัน ต่อมา ลิปกลอส อันนี้ของ ของอะไรไม่รู้อ่ะ เหมือนเคยเห็นในเซเว่นหรือไงหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าวัตสันหรือที่ไหนแหละ อันละยี่สิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพู เป็นสีส้ม ต่อมาก็เป็นอันนี้ อันนี้ไฮไลท์ ไม่ใช่ไฮไลท์ผู้ผิด อันนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น เอ่อ เอ่อ pigment ทาตา สีทอง ทองอลา ทองอลาม ทองจริงๆ บี เอส ซี เหมือนกัน อันนี้ห้าสิบบาท เลิศเวอร์ อ่ะ ดู เลิศนะ แพ็กเกจเขาก็เลิศ เปิดให้ดูข้างใน นี่เปิดออกมาแล้วนิดนึงก็เป็นแบบนี้เนาะ เป็น pigment เป็นผง สวยงาม ฟูฟ้า อันสุดท้ายที่จะนำเหนอก็คืออันนี้ ร้อยห้าสิบบาท เป็นของอาร์ตี้เหมือนกัน เป็นบำรุงหนังหน้า มอยเจอไรเซอร์ anti อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก คนโง่ภาษาอังกฤษฮะ ก็เป็นอันนี้ ร้อยห้าสิบ มันเป็นของ tester นะ แต่ว่าเอามาขาย ร้อยห้าสิบบาท คุ้มดี ไม่ tester หรือของแท้เราก็ไม่รู้ว่ะ น่าจะเป็นของจริงนะ เออ ช่างเถอะ ร้อยห้าสิบ ยังก็ของก็ต้องใช้อยู่ดี โอเคค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็แค่นี้เนาะ ช็อปเพลินดู แต่งหน้าแต่งตาเต็มเต็ม ไปละ บ๊ายบาย